เฮ้ยโยครอบครัวการเงินทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้าน คิดว่ามีแต่แฮมสเตอร์รุ่นเก่าแบบผมเท่านั้นที่สะสมเงินและใช้ชีวิตหรูหราได้หรอ คิดใหม่ได้นะ เพราะสมัยนี้แม้แต่คนวัย 20 ก็กำลังทำเงินได้อย่างมหาศาล และเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ วันนี้เราจะพาไปดูคลิปสุดเจ๋งเกี่ยวกับหัวข้อนี้ เริ่มต้นกันด้วยเคล็ดลับที่ผมคิดว่าสุดยอดมาก
It took me 10 years to learn this, but I'll teach it to you in under 1 minute.
ใช้เวลา 10 ปีกว่าฉันจะเรียน รู้สิ่ง นี้ แต่ฉันจะสอนให้คุณภายใน1 นาทีการจะร่ำรวย
To become rich, you need to understand you're being scammed in your 20s.
คุณ ต้องเข้าใจว่าคุณกำลัง ถูกหลอกในวัย 20 ในกาแฟ
Every coffee you make nearly cost you $440.
ทุกแก้วที่ คุณซื้อจริง ๆ แล้วมันมีค่าเท่ากับ 440 ดอลลาร์
Each pair of sneakers sets you back $10,120.
รองเท้าผ้าใบทุกคู่ที่คุณซื้อมันจะทำให้คุณเสียเงินไป
And a car like this,
10,120 ดอลลาร์และรถยนต์แบบนี้มีราคา 880,000 ดอลลาร์
$880,000. You might think I'm crazy, but when you're 20 years old, every dollar you have will be worth $88 by the time you retire, if you invest it in assets like the S&P 500 and achieve an average 10% annual return.
คุณอาจคิดว่าฉัน บ้าแต่ว่าเมื่อคุณอายุ 20 ปีทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่คุณมีจะเท่ากับ 88 ดอลลาร์เมื่อคุณเกษียณถ้าคุณนำไปลงทุนใน สินทรัพย์ เช่นดัชนีหุ้น S&P 500 และ ได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% การมองเห็นข้ามชั่วอายุคนนับเป็นทักษะระดับบอสจริงๆ ก็นะ ผมมองเห็นต้นถั่วในอนาคตได้เหมือนผมมองดูเมล็ดถั่ว และใช่ ผมก็สนใจเกี่ยวกับพวกผลไม้ด้วย และถ้าคุณมีอายุมากขึ้น เคล็ดลับเหล่านี้ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะคุณถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นได้เหมือนมรดกของครอบครัว และนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับทองคำนั้น ถ้า คุณสอนลูกของคุณได้เพียง3 บทเรียนเกี่ยวกับเงิน
If you could only teach your kids
คุณจะสอนบท
three lessons about money, what would those lessons be?
เรียนอะไรบ้าง
People.
ผู้คน ข้อ 1 ออก ไปเจอผู้คนไม่มีใคร
Number one, meet people.
เป็นคนแปลกหน้าเงินคือเกม
No one's a stranger.
ของผู้คนข้อ
Money's a people game.
2 เมื่อคุณได้เงินมาแล้ว
Once you get a dollar,
อย่า สูญเสียมันไป
if you earn 7 or 8% of your money and invest it every year, you'll be so rich when
ถ้าคุณได้ผลตอบแทน 7 หรือ 8% จากเงินของคุณและลงทุน มันทุกปี คุณจะรวยมากเมื่อคุณต้องการ เงินคุณจะรวย
you need it,
สุดๆ ถ้าคุณไม่สูญเสีย
you'll be rich beyond if you don't lose it.
มันดังนั้น ข้อ 3 ที่ผมจะบอกพวกเขาคือ
So I would tell them number three is just
แค่ลงทุน ในสิ่งที่จะไม่มี
invest in things where you can never lose your capital.
วันทำให้คุณสูญเสีย เงินทุนของคุณผมกำลังปรบมือด้วยอุ้งเท้าทั้ง4เลยล่ะ นั่นเป็นเคล็ดลับที่ดีมาก คุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อใจทุกคน แต่คุณต้องสร้างเครือข่ายกับหลายคน เพิ่มแผนการลงทุนที่รู้จักเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในนั้น และคุณจะได้เปรียบในการเล่นนี้แน่นอน คำแนะนำเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณต้องการคำแนะนำจากประสบการณ์จริง และใช่ ผมได้เตรียมคลิปเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไว้สำหรับทุกคนแล้ว ดังนั้นเข้ามาดูและจดบันทึกนะฉันอ่านหนังสือมาเกิน
I've read over 50 books on how to be rich, and these are the only four that actually helped me become a millionaire by 26.
50 เล่มเกี่ยวกับวิธี การเป็นคนรวยและนี่เป็น 4 เล่มที่ช่วยให้ฉันกลายเป็นเศรษฐีตอนอายุ 26 ได้จริงๆ
And you've probably never heard of a few of these ones before, but
และคุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อหนังสือเหล่า นี้มาก่อน แต่พวก นี้เป็นเล่มที่ดีที่สุดเล่มแรกคือ 80-20 Sales and Marketing
those are the best ones. Number one is 80/20 Sales and Marketing, and this book is the reason why I'm able to make 100,000 a month working 2 hours a day.
หนังสือ เล่มนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันทำเงินได้ 100,000 ต่อเดือน โดยทำงาน 2 ชั่วโมงต่อ
Number two is Fastlane Millionaire by MJ DeMarco.
วัน เล่มที่ 2 คือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีโดย
This is probably the best book on how to actually become rich quickly
MJ DeMarco นี่อาจเป็นหนังสือที่ ดีที่สุดเกี่ยวกับวิธีรวยอย่าง รวดเร็วโดย ไม่ต้องพึ่งโชคชะตา
without getting lucky. Number three is The Psychology of Money by Morgan Housel.
เล่ม ที่ 3 คือ จิตวิทยาว่าด้วยเงิน โดย Morgan Housel ถ้าคุณไม่อยากจะ
If you never want to be broke ever again in your entire life,
ถังแตกอีกเลยตลอดชีวิต ของคุณ
then just read this book.
ก็อ่านหนังสือ
And number four is The Richest Man in Babylon.
เล่มนี้ ซะและเล่มที่ 4 คือเศรษฐีชี้ทางรวย
This book is literally 100 years old, but it's still
หนังสือเล่มนี้มีอายุเป็นร้อยปี แล้วแต่ยังคงเป็นหนึ่งในหนังสือที่ดี
one of the best books ever written on the principles of building wealth from wealth.
ที่สุดเกี่ยวกับหลักการสร้าง ความมั่นคงใน ระยะยาว ว้าว 50 เล่ม สุดยอดไปเลย เหมือนคนนี้เริ่มเข้าสู่เกมความมั่งคั่งตั้งแต่เตรียมอนุบาล หรืออาจจะเพราะผมอ่านช้านะแต่เฮ้ยอย่าตัดสินนะ แกมพวกนี้มันเกะกะนะ <laughs> เอาล่ะเพื่อนๆ ผมหวังว่าเคล็ดลับวันนี้จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความฝันของคุณอีกขั้น พบกันใหม่คราวหน้า และผมจะไปตามหาคลิปมาอีก จำไว้นะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสุดหนึ่งเดียว เฮ้เพื่อนๆคริปโตสำหรับผลกำไรทางการเงินจริงๆ คุณต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือที่ถูกต้องสำหรับงาน ดังนั้นผมจึงได้ค้นหา ฟังจากผู้เชี่ยวชาญ และทำคลิปขึ้นมาเพื่อผู้คุณจะได้ยกระดับตัวเองได้จริงๆ สมุดจดของคุณพร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
Your income is your most powerful wealth-building tool.
รายได้ของคุณ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้าง ความมั่นคง และเมื่อคุณไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ
When you don't have any payments,
ไม่ต้อง จ่ายค่าบ้านไม่ต้องจ่าย
no house payment, no car payment, no MasterCard,
ค่ารถไม่มีบัตรมาสเตอร์การ์ดไม่มีเงินกู้ยืมเพื่อการ
no student loan that's been around so long you think it's a pet, when you don't have any
ศึกษาที่จ่ายไม่หมดสักทีจนคุณคิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยง เมื่อคุณไม่ต้องจ่าย เงินพวกนี้คุณจะมี
payments, you have money,
เงินและคุณก็จะ
and you get to become very wealthy fast.
ร่ำรวยอย่างรวดเร็ว เหตุผลของเขาไร้ที่ติเลยล่ะ แต่ใช่ ผมยังคงจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับของต่างๆ เฉพาะถั่วกับชีสก็ใช้เงินเยอะแล้ว บางทีสักวันหนึ่งผมอาจจะถึงจุดที่ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลย เราทุกคนเห็นว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นไปอย่างรวดเร็วแค่ไหน แต่มีเพียงไม่กี่คนจริงๆที่เข้าใจวิธีการใช้เครื่องมือใหม่เหล่านี้ในเกมการเทรด ดังนั้นเรามาดูแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีไหม
A stop loss is the only mechanism to get you out of a losing trade before it gets out of control.
กลไกการหยุดขาดทุนเป็นวิธี เดียวที่จะช่วยคุณออกจากการ เทรดที่ขาดทุนก่อนที่จะควบคุมไม่ ได้ในสมัยก่อนที่เรา
In the old days on the trading floor, when we were trading manually using our hands and shouting, you couldn't say, if I get into this position, I will automatically get out of it.
ทำการเทรดเอง โบก ไม้โบกมือ และตะโกน คุณพูดไม่ได้ว่า ถ้าหุ้นตกถึงราคานี้ฉันจะขายมันโดยอัตโนมัติ คุณต้องพึ่งพาตัวเองในการตัดสินใจ
You had to rely on yourself to pull the trigger and get out, take the loss.
ขายและยอมรับ การขาดทุน ทุกวันนี้ด้วยการเทรดดิจิตัล
These days, with digital trading, you can set that stop loss automatically when you get into the trade.
คุณตั้งค่าการหยุด ขาดทุนอัตโนมัติได้เมื่อคุณเริ่มการ เทรดก็เหมือน ว่าฉันจะซื้อ มันตรงนี้ฉันรู้ว่าถ้ามันไปถึงจุดนี้
Okay, I'm buying it here. I know if it goes here, I need to be out.
ฉันต้องขายทิ้งฉันจะเสียเงิน1,000 ดอลลาร์ฉันไม่อยากเสียมากกว่า
I'm going to lose $100. I don't want to lose more than that.
นั้นคุณเห็นมันโดยอัตโนมัติดังนั้นถ้าคุณ
You can set that automatically. So because you can do that, why would you not do that?
ทำได้ทำไม จึงจะไม่ทำล่ะทำไมคุณจะ
Why would you open yourself up to unlimited losses if you can't control yourself?
ยอมให้ตัวเองขาดทุนอย่างไม่มีขีดจำกัด ถ้า คุณควบคุมตัวเองไม่ได้ ระบบอัตโนมัตินี้สุดยอดมาก ผมเคยได้ยินว่ามีเพื่อนขนฟูบางคนกำลังขุดโพรงใหม่ๆแบบอัตโนมัติด้วย แต่อย่าลืมนะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องมือที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความเก่งกาจของผู้ใช้ด้วย อย่าลืมใช้อย่างชาญฉลาดล่ะ แต่ไม่ใช่เครื่องมือสุดเจ๋งทั้งหมดจะเป็นผลมาจากเทคโนโลยีใหม่ วิธีการคลาสสิกยังคงเยี่ยมเสมอ ตราบเท่าที่คุณรู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง เขามาปรากฏ
He showed up into my office.
ตัวที่สำนักงานของผม
I saw on his tax return so many zeros, my head was spinning.
ผมเห็นในแบบฟอร์ม ภาษีของเขามีศูนย์จำนวนมากจนทำให้หัวหมุนติ้ว
But what really captivated me was that for someone who was making 8 figures net income,
แต่ จริงๆ แล้วที่ทำให้ผมสนใจคือสำหรับคนที่มีรายได้ สุทธิ 8 หลัก เขา กลับไม่ต้องจ่ายภาษี
that he was paying 0% in taxes.
เลย เป็นไปได้ยังไงและผมก็ไม่
How? And I could not understand it.
เข้าใจเลย คุณแสดงรายได้ 10 ล้านดอลลาร์อยู่นะเพื่อน
You're showing 10 million here, brother.
แต่ในบรรทัดภาษีที่ต้องชำระกลับเป็น
But then on the tax liability line, it's saying zero.
ศูนย์และผม ถามเขาไปว่าชีวิตเป็นยังไงเขาก็พูดว่าคาร์ลตันฉันไม่รู้ด้วย
And then I ask you, how is your life going? He's like, Carlton, I don't even know what day of the week it is.
ซ้ำว่าวันนี้เป็นวันอะไร
That busy.
ยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
Not that he's that busy.
ไม่ใช่ว่าเขายุ่งขนาดนั้นนะ
He has not worked.
เขาไม่ได้ทำงาน
And it's because he had built such a big real estate portfolio that he was making $10 million
และนั่นเพราะเขามีพอร์ตอสังหาริมทรัพย์ ใหญ่โตขนาดนั้น เขาทำ เงินได้ 10 ล้านดอลลาร์โดยไม่ต้องทำอะไรเลย และเขาไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวพอเขาออกจากสำนักงานของผมเขาก็ไปที่
passively. And he was paying 0% in taxes.
ซานดิเอโกกับ
When he left my office, he went to San Diego with his children and spent the rest of that week taking them to SeaWorld.
ลูกๆและใช้เวลาที่ เหลือในสัปดาห์นั้นพาลูกๆไปซี เวิลด์มันเป็นวันอังคารคริสเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัน
It was a Tuesday, Chris.
อะไรและนั่น
He didn't know what day it was.
แหละที่บอกผมว่า
And that's what told me I need to understand.
โอ้โห นั่นมันบ้าบอมากๆ ผมจำเป็นต้องเข้าใจ
I need to understand real estate, and I need to understand all the tax strategies around real estate because
เรื่องอสังหาริมทรัพย์และต้องเข้าใจกลยุทธ์ทางภาษีที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็มันช่างน่าทึ่งจริงๆ อีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า portfolio ที่มีโครงสร้างดีเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จได้ ผมพร้อมจะลืมวันลืมคืนเพื่อสิ่งนี้เลย พอหน้าหนาวก็เข้าสู่โหมดจำศีลอัตโนมัติอยู่แล้ว วันนี้ก็มีแค่นี้ หวังว่าคุณจะคิดว่าตอนนี้มีประโยชน์ อย่าลืมติดตามเคล็ดลับการเงินอื่นๆ และอย่าลืมกดถูกใจและแชร์ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้า